เพื่อนๆครับ ใครตามหา SUV คุณภาพ Ford EcoSport 1.5 titanium ตัวท็อปสุด ปี 2014 ไมล์น้อยๆครับ วิ่งมาแสนกว่าโลเท่านั้นเอง วันนี้ตัดเงินสดด่วนๆครับ 179,000 บาท บ้าไปแล้ว ส่วนจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญา EcoSport นะเพื่อนๆ รถ SUV นะ ใครจะเชื่อว่าเดินทางมาถึงราคาเท่านี้แล้วนะครับ คุ้มสุดๆ push start มีให้ซันรูฟมีให้ เบาะหนังมีให้ ออปชั่นล้นๆครับ ที่สุดของที่สุดกับ EcoSport คันนี้ รีบด่วนๆเลยนะครับ รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราจองด่วน 3,000 บาทผ่านร้านนัดรับรถคิวแรกเลยทีเดียว มันคุ้มมากๆครับ ไม่น่าเชื่อจะมีเลขตัวเดียวครับ วันนี้กับ EcoSport คันนี้ 179,000 บาท โทรมาด่วนครับ 0885845375 ย้ำอีกครั้งครับ ใครพร้อมโทรมาครับ 0885845375